อันดับแรกครับ ให้ ให้ตัวตัวคานเหยียบมัน กับตัวสลักให้มันลงทางใต้ครับ เวลาเราห่างมันจะได้ห่างง่ายๆครับ แล้วเราก็จับ เอาตัว ตัวเนี้ยครับมาใส่กับหน้าอกเรา เห็นบ่น้อนี่ครับ แล้วก็มือจับมือขวานะครับจับ มือซ้าย ครับเฮ็ดมันประสานกันนะครับดึงลงพร้อมกัน ชึบ สลักเกาะครับ บ่ต้องให้มัน ชิดทางขวาหลายหรอกครับ ให้มันเป็นช่อง ช่องน้อยๆครับประมาณ ส่ำบ่วงอะครับส่ำที่เราเฮ็ดบ่วงดักหนูอะครับ ผมใส่ประมาณสามนิ้ว เสร็จแล้วเราก็เอา เอาคานเหยียบ มาไว้นะครับ ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วครับ อันนี้วิธีห่าง อันนี้เวลาเราสิดักเราระวังนะครับนี่ตัวนี้ ทุกอย่างแหละครับ ที่ว่าเป็นแบบคันดีด ระวังเวลามันโดนไปครับ โดนไอ้ตัวบ่วงนะครับ บัดนี้วิธีดักเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเลยครับ ต่อกันเลยครับ วิธีดัก สมมติว่านี่เป็นทางหนู นะครับ เอาก้อนนี้ไปวางลง บัดนี้พอพอเวลาเราวางลงนะครับเนาะอันนี้เราจะขัดไปทางอย่าหันเข้าหาตัวครับเราหันออกทางนอกเสมอ นี่ครับตัวสลักมันเวลาดีดมันก็สิมันไปทางหน้าเราครับไปทางหน้าครับผมเนาะ มันจะได้บ่ โดนเจ้าของ นี่ครับ วางปั๊บในช่องมันเนาะ มันก็เอาหญ้าเอาหยังนี่แหละครับหนูมันอยู่หกๆอยู่แล้วเนาะ เราก็เอาพันเลย ผมอาจจะบ่ถนัดนี่ก็ โยกโยกยงยงเลย พันธรรมดา แล้วก็สอดเข้าไปนี่ นุ่งขึ้นครับ ส่ำนี้ก็อยู่แล้วครับ หนูยางแล่นไปแล่นไป ครับ มันก็สิไปโดนสลักครับ ครับมันก็สิทำงาน ไม่หักเลย นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับผมอันนี้ก็พัน นี่พันไว้ธรรมดา อืมพันพันพัน แล้วก็พัด นี่ครับสอดมันอยู่ใต้ ใต้ไอ้ยางนะครับแล้วก็หูดขึ้นคำนี้ก็อยู่แล้วครับผม ล่มล่มลงไปบ่มีล่ม ขอให้มันหมานนะครับเด้อจั่งใดก็ อยู่ใน YouTube ก็สิมีอีกรอบหนึ่งอยู่ครับวิธีดักกับดักมรณะครับ อันนั้นละอาจสิละเอียดกว่านี้ ทางผมทางที่นั่นเขาก็ตัดหญ้าหมดแล้วครับ มันก็เลย บ่ได้ไปดักให้เบิ่งดักอยู่แต่ขอบขอบสระ ขอบคุณหลายๆครับ